เรื่องโจรจันทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2446 มีโจรพวกหนึ่ง สมคบกันเที่ยวปล้นในแขวงจังหวัดปทุมธานี จังหวัดอยุธยา จังหวัดสุพรรณบุรี ถึงเดือนกรกฎาโจรพวกนั้นปล้นไล่ฝูงกระบือในแขวงจังหวัดปทุมธานี แล้วไปปล้นที่บ้านชีปาขาวในแขวงจังหวัดสุพรรณบุรีอีกแห่งหนึ่ง เวลานั้นเจ้าพระยาศรีวิชัยชนิน ยังเป็นพระยาสุนทรบุรี สมุหเทศาภิบาลนครชัยศรี เป็นผู้เข้มแข็งขึ้นชื่อในการปราบโจรผู้ร้าย สามารถจับโจรผู้นั้นที่เป็นชาวเมืองสุพรรณบุรีได้หลายคน ให้การรับเป็นสัตย์ จึงให้จับโจรที่เป็นชาวเมืองอื่น เอาไปรวมกันชำระที่เมืองนครปฐม ในเวลากำลังชำระโจรพวกนั้น วันหนึ่ง ฉันออกไปเมืองนครปฐมเพื่อจะพักผ่อนในเวลาราชการตามเคย ฉันเห็นตำรวจภูธรคนหนึ่ง นำนักโทษขึ้นรถไฟที่สถานีบางกอกน้อยไปพร้อมกับฉัน และไปลงที่สถานีปฐมเจดีย์ ฉันถามได้ความว่าเป็นโจรร้ายที่กำลังชำระคนหนึ่ง ซึ่งจับตัวไปจากเมืองปทุมธานี ค่ำวันนั้นเจ้าพระยาศรีวิชัยมากินอาหารด้วยกันกับฉันตามเคย แต่พอกินแล้วท่านขอลาว่าจะต้องไปชำระผู้ร้าย ฉันถามว่าเหตุไฉนจึงต้องไปชำระเอง ท่านบอกว่าโจรคนนี้ได้ตัวมาใหม่ ในวันนั้นเป็นตัวสำคัญนัก ที่เมืองปทุมเรียกกันว่าจันเจ้า เป็นหัวหน้าของผู้ร้ายทั้งหมด ถ้าให้คนอื่นชำระเกรงว่าจะไม่ได้ความจริง ถึงคืนต่อมาเมื่อกินอาหารด้วยกัน ฉันถามว่าชำระผู้ร้ายได้ความว่าอย่างไร ท่านตอบว่ายังถวายรายงานไม่ได้พุทธเจ้าค่ะ จนถึงคืนที่สี่เวลาเจ้าพระยาศรีวิชัยมากินอาหารดูยิ้มแย้มแจ่มใส ฉันถามการชำระผู้ร้ายท่านบอกว่าโจรจันทร์รับเป็นสัตว์แล้ว แต่ก่อนมาฉันไม่เคยรู้จักตัวหัวหน้าโจร หรือที่เรียกตามคำโบราณว่ามหาโจร นึกอยากรู้จักโจรจันเจ้า จึงบอกเจ้าพระยาศรีวิชัยว่า เมื่อท่านชำระสะสางโจรจันเสร็จสิ้นสำนวนแล้ว ขอให้คุมตัวมาให้พบกับฉันสักหน่อย ท่านก็ให้คุมมาในวันรุ่งขึ้น พอฉันแลเห็นก็นึกประหลาดใจ ด้วยดูเป็นคนสุภาพ รูปพรรณสันฐานไม่มีลักษณะอย่างใดที่จะส่อว่าใจคอโหดเหี้ยม ถึงเป็นตัวหัวหน้านายโจร เมื่อพูดด้วยถ้อยคำที่ตอบก็เรียบง่าย เหมือนอย่างที่เคยเพชรทูลเจ้านายมาก่อน ฉันออกพิศวงใจนัก จึงถามว่าได้เคยเฝ้าเจ้านายมาแต่ก่อนบ้างหรือ โจรจันตอบว่าได้เคยเฝ้าหลายพระองค์ที่เคยทรงใช้สอยก็มี ในใจฉันยิ่งสงสัยฉันจึงถามว่า ก็แกเป็นโจรเจ้านายท่านไม่ทรงรังเกียจบ้างหรือโจรจันตอบว่า เจ้านายท่านทรงไม่ทราบว่าเป็นโจรอย่าว่าแต่เจ้านายเลยถึงคนอื่นๆก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นโจรรู้แต่ในพวกโจรด้วยกันเท่านั้นเพราะพวกโจรต้องระวังตัวกลัวถูกจับ อยู่ด้วยกันทั้งนั้นเรียกกันว่านักเลง คนอื่นก็เลยเรียกว่านักเลงหมายความว่าเป็นคนขว้างขวางนักเลงคนไหนมีพวกมากก็เรียกว่านักเลงโตนักเลงที่ไม่เป็นโจรก็มีแต่นักเลงเป็นคนในกว้างรับใช้ได้อย่างคล่องแคล่วผู้มีบรรดาศักดิ์จึงชอบใช้ก็ได้คุ้นเคยกับพวกมีบรรดาศักดิ์ด้วยเหตุนั้น ฉันให้ถาม ความข้ออื่น โจรจันก็เล่าให้ฟังโดยซื่อแม้จนลักษณะที่ทำโจรกรรม คงเป็นเพราะเห็นได้ว่าสารภาพความผิดต่อเจ้าพญาศรีวิชัยหมดแล้วไม่มีอะไรจะต้องปกปิดต่อไป แต่การที่ถามโจรจันความประสงค์ของเจ้าพญาศรีวิชัยกับความประสงค์ของฉันผิดกันเจ้าพญาศรีวิชัยประสงค์จะรู้เรื่องปล้นเมื่อเดือนกรกฎาคมเป็นสำคัญแต่ตัวฉันอยากรู้วิธีของโจรผู้ร้ายทั่วไปไม่เฉพาะแต่เรื่องที่โจรจันถูกจับฟังคำอธิบายของโจรจันจึงเลยออกสนุก ยิ่งฟังไปก็ยิ่งตระหนักใจว่าโจรจันชำนิชำนาญการโจรกรรมสมกับที่เป็นนายโจรฉันถามถึงกระบวนการโจรกรรมอย่างใดๆโจรจันพรรณนาได้ทั้งหมด ดังจะเขียนให้เห็นพอเป็นตัวอย่างดังนี้ ถามว่าการที่โจรปล้นเรือนนั้นเขาว่ามักมีคนที่อยู่ใกล้กับเจ้าทรัพย์เป็นสายจริงหรือไม่ โจรจันตอบว่าการที่ปล้นนั้นจำต้องมีสายถ้าไม่มีสายก็ปล้นไม่ได้ ถามว่า เพราะเหตุใดไม่มีสายจึงปล้นไม่ได้โจรจันตอบว่า พวกโจรต้องอาศัยผู้เป็นสายหลายอย่างเป็นต้น แต่ผู้เป็นสายไปบอกพวกโจรรู้ว่าบ้านไหนมีทรัพย์ถึงสมควรจะปล้นและการที่จะปล้นนั้นพวกโจรต้องเอาชีวิตเสี่ยงภัยพวกโจรก็รักชีวิตเหมือนกันต้องสืบสวนและไล่เลียงผู้เป็นสายให้รู้แน่ก่อนว่าเจ้าทรัพย์มีกำลังจะต่อสู้สักเพียงใด เพื่อนบ้านเรือนเคียงอาจจะช่วยเจ้าทรัพย์ได้อย่างไร ทางที่จะเข้าให้ถึงบ้านเจ้าทรัพย์เป็นอย่างไรจะต้องสืบหาโอกาสเวลาเจ้าทรัพย์เผลอหรือเวลาไม่อยู่เป็นต้น จนแน่ใจว่ามีกำลังเจ้าทรัพย์ตั้งเท่าตัวหนึ่งพวกโจรจึงจะปล้น การที่ปล้นนั้นผู้เป็นสายมักเป็นต้นคิดไปชักชวนพวกโจรมาปล้นพวกโจรต้องหาคนเป็นสายไม่ ถามว่าคนชนิดใดที่เป็นสายให้โจรบ้างตอบว่ามักอยู่ในคน3ชนิดคือ 1. คนรับใช้อยู่ในบ้านเจ้าทรัพย์ ที่อยากได้เงินชนิดหนึ่ง 2. เพื่อนบ้านที่เป็นอริคิดล้างผลาญเจ้าทรัพย์ชนิดหนึ่ง 3. ญาติที่โกรธจัดเพราะขอเงินไม่ให้ใช้ชนิดหนึ่ง ถามว่า โจรที่ขึ้นปล้นเรือนไฉนจึงรู้ว่าเขาเก็บเงินทองไว้ที่ไหน ตอบว่าประเพณีของโจรเมื่อขึ้นเรือนแล้ว หมายจับตัวเจ้าทรัพย์หรือคนในเรือนเป็นสำคัญ เพราะพวกโจรไม่รู้ว่าเงินทองเก็บไว้ที่ไหน ต้องขู่หรือทำทรกรรม บังคับให้คนในเรือน นำชี้จึงได้ทรัพย์มา ถ้าจับตัวคนในเรือนไม่ได้ พวกโจรต้องค้นหาเองมักได้ทรัพย์น้อย เพราะการปล้นต้องรีบให้แล้วเสร็จ มิเช่นนั้นชาวบ้านจะมาช่วย ถามว่าการที่เจ้าตัวเจ้าทรัพย์บังคับถามไม่กลัวเขาจำหน้าเหรอ ตอบว่าแต่ก่อนมาโจรที่ขึ้นเรือน ใช้มองหน้ามิให้เจ้าทรัพย์รู้จัก แต่เมื่อการปกครองมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เวลาเกิดปล้นผู้ใหญ่บ้านมักเรียกลูกบ้านมาตรวจ จะล้างหน้าไปรับตรวจไม่ทัน พวกโจรจึงคิดวิธีใหม่ ให้โจรที่อยู่ถิ่นฐานห่างไกลเจ้าทรัพย์ไม่รู้ เป็นพนักงานขึ้นเรือนไม่ต้องมอมหน้า เหมือนแต่ก่อน ให้โจรที่อยู่ใกล้เปลี่ยนไปเป็นพนักงานซุ่มระหว่างอยู่ที่มืด ถามว่าโจรชนิดไหนที่เรียกกันว่าไอ้เสือ ตอบว่า ไอ้เสือนั้นไม่ใช่ชื่อสำหรับเรียกตัวโจร แต่เป็นคำสัญญาที่หัวหน้าสั่งการให้เวลาปล้นเป็นต้น แต่เมื่อลอบเข้าไป ลายล้อมบ้านแล้ว พอจะให้ลงมือปล้นอย่างเปิดเผย หัวหน้าร้องบอกสัญญาณว่าไอ้เสือเอาว่า พวกโจรก็ยิงปืนและเข้าพังประตู เมื่อเข้าบ้านได้แล้ว หัวหน้าร้อง บอกสัญญาณว่าไอ้เสือขึ้น พวกที่เป็นพนักงานขึ้น หรือต่างหากก็ขึ้นทุกท่าที่จะขึ้นเรือนได้ เมื่อปล้นแล้วหัวหน้าร้องบอกสัญญาณว่าไอ้เสือถอย ต่างก็ลงจากเรือนพากันกลับไป แต่ถ้าไปเสียทีเห็นจะปล้นไม่สำเร็จหัวหน้าร้องบอกสัญญาณว่าไอ้เสือล่า ต่างคนก็หนีเอาตัวรอดเป็นคำสัญญากันอย่างนี้ เพิ่งเห็นได้ตามคำอธิบายที่เขียนเป็นตัวอย่างไว้ว่าโจรจันทร์ชำนิชำนาญการโจรกรรมมาก ถ้าหากโจรกรรมเป็นศาสตร์อันหนึ่ง ความรู้ของโจรจันทร์ก็ถึงภูมิศาสตราจารย์เลย เพราะฉะนั้นพอพูดกันได้ว่าวันหนึ่ง ฉันก็ติดใจนึกอยากจะรู้กระบวนของโจรต่อไปให้สิ้นเชิง แต่นั้นถึงเวลาเย็นฉันลงไปนั่งเล่นที่สนามหญ้า ก็ให้เบิกตัวโจรจันทร์มาถามต่อ มาอีกหลายวันจึงคุ้นกัน ฉันเลยถามต่อไปว่า เพราะเหตุใดแกจึงรับเป็นสัตว์ โจรจันทร์ตอบว่า เดิมก็ตั้งใจจะไม่รับ ถ้าชำระที่เมืองปทุม ก็เห็นจะไม่ได้ความจากตัวแก แต่ใจมาอ่อนเสียที่เอามาชำระต่างเมือง ตั้งแต่ลงจากรถไฟแลเห็นพวกพ้อง แม้แต่ใครที่เคยรู้จักหน้าสักคนก็ไม่มี เหลือแต่ตัวคนเดียวก็เปลี่ยวใจ เมื่ออยู่ในเรือนจำพบปะนักโทษถามถึงพรรคพวกที่ถูกจับมา เขาบอกว่ารับเป็นสัตว์หมดแล้ว ก็ยิ่งครั่งคร้าม แต่อย่างอื่นไม่ทำให้ท้อใจเหมือนวิธีชำระของเจ้าคุณเทสา ถามว่าท่านชำระอย่างใด โจรจันเล่าว่า เวลาไล่ยามหนึ่ง ท่านเอาตัวไปที่ศาลอำเภอ ตัวท่านนั่งเก้าอี้อยู่ที่โต๊ะกับข้าราชการอีก 2-3 คน ท่านเรียกตัวเข้าไปนั่งที่ข้างเก้าอี้ ท่านถามถึงเรื่องที่ไปปล้น แกปฏิเสธว่าไม่ได้รู้เห็นด้วย ท่านก็หัวเราะแล้วพูดว่า คิดดูเสียให้ดีเถิด พวกพ้องเขารับกันหมดแล้ว ท่านว่าแต่เท่านั้น แล้วก็หันไปพูดกับข้าราชการถึงการงานอย่างอื่นและสูบบุหรี่กินน้ำร้อนไปพลาง ให้แกนั่งคอยอยู่นานจึงหันกลับไปถามอีกว่าจะว่าอย่างไร แกปฏิเสธ ท่านก็หัวเราะ คิดเสียให้ดี แล้วหันไปพูดกับข้าราชการให้แกนั่งคอยอีกนาน หันมาถามอย่างนั้นอีก แกก็ปฏิเสธ ท่านก็หัวเราะและบอกให้คิดให้ดีอีก เวียนถามอยู่แต่อย่างนั้นหลายพัก จนเวลาสัก5 ทุ่มจึงเลิกชำระ ถึงวันที่สอง พอยามหนึ่ง ท่านก็เอาตัวไปชำระอีก พอได้ยินถาม เหมือนอย่างวันก่อน ก็รำคาญใจ ยิ่งถูกถามซ้ำซากก็ยิ่งรำคาญนัก แต่ยังแข็งใจปฏิเสธอยู่ พอคืนที่สาม ละอายใจเสียแต่เมื่อเขาไปเอาตัวมาจากเรือนจำ พอเจ้าคุณเทสาตั้งคำถามอย่างเก่า ก็เบื่อเหลือทน เห็นว่าถ้าปฏิเสธ ท่านก็คงถามเช่นนี้ไปไม่มีที่สิ้นสุด นึกว่าไหนๆก็คงไม่พ้นโทษ เพราะพวกเพื่อนรับเป็นสัตว์หมดแล้ว รีบเสียให้รู้ไปดีกว่า จะได้หลับนอนสิ้นรำคาญ จึงรับเป็นสัตว์ในคืนวันที่สาม เพราะสู้ปัญญาเจ้าคุณเทสาไม่ได้ ในการชำระโจรผู้ร้ายเจ้าพระยาศรีวิชัย มีวิธีผิดกับคนอื่นอีกหลายอย่าง ท่านเคยบอกกับฉันอย่างหนึ่งว่า ถ้าชำระในถิ่นที่ตัวผู้ร้ายอยู่ ไม่มีใครรับเป็นสัตว์ ด้วยมันอายพวกพ้องของมัน ถ้าเอามันไปชำระให้ต่างถิ่น ให้ความสัตย์ง่ายขึ้น พระยาหินทรเดชานุวัตร ซึ่งต่อมาได้เป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี เวลานั้นยังเป็นที่พระยาศรีวิเศษยกกระบัตรมณฑลหัวหน้าพนักงานอัยการ เป็นมือขวาของพระยาศรีวิชัยในการชำระโจรผู้ร้าย เคยเล่าให้ฉันฟังว่า เมื่อพวกโจรจันทร์ปล้นบ้านชีปะขาวครั้งนั้น พอรู้ข่าวถึงนครปฐม เจ้าพระยาศรีวิชัยก็ให้ยามหินทรารีบลงเรือไฟขึ้นไปเมืองสุพรรณสั่งว่าให้ไปเอาตัวผู้ใหญ่บ้านก่อนที่ตำบลบางซ่อมาซักถามเถิดคงจะได้ความ พระยามหินทราตรงไปเอาตัวผู้ใหญ่บ้านก่อนมาซักไซ้ก็ให้การรับเป็นสัตว์ว่าอยู่ในพวกโจรที่ปล้นนั้น ให้การบอกชื่อพวกโจรจึงจับตัวได้ พระยามหินทราไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเจ้าพระยาศรีวิชัยจึงสามารถชี้เจาะตัวได้ ให้ไปเอาตัวผู้ใหญ่บ้านมาก่อนชำระ มีผู้อื่นว่าพิธีของเจ้าพระยาศรีวิชัยนั้น เวลาท่านไปเที่ยวไหนๆ ท่านสืบถามชื่อนักเลงในท้องถิ่น จดไว้ในสมุดพกเสมอ ถ้าสามารถจะพบได้ก็คิดอ่านรู้จักตัวด้วย แล้วสืบถามเรื่องประวัติของพวกนักเลงจากคนร่วมถิ่นที่เป็นนักโทษติดอยู่ในเรือนจำ จึงรู้แหล่งของพวกโจรในตำบลต่างๆ ท่านยังมีผู้ช่วยอย่างเป็นมือซ้ายของท่านอีกคนหนึ่ง คือพระพุทธเกษตานุรักษ์ เมื่อยังเป็นหลวงชัยอาญา พระธรรมรงค์เรือนจำเมืองนครปฐม เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิอย่างแปลกประหลาด ในกระบวนบังคับบัญชาไม่ดุร้าย แต่สามารถให้นักโทษรักด้วยกลัว หลวงชัยอาญาคุณพ่อ ทั้งเรือนจำ จนคนภายนอกพิศวง ถึงกล่าวกันว่าหลวงชัยอาญาอาจจะจ่ายนักโทษไปทำงานได้ด้วยไม่ต้องมีผู้คุม เพราะแกรู้จักผูกใจนักโทษมิให้หนี ฉันเคยถามตัวแกว่าทำอย่างไรนักโทษแกจึงจะไม่หนี แกบอกว่านักโทษมีสองชนิด ชนิดที่จะหนีถ้ามีโอกาสเมื่อใดมันคงจะหนีชนิดนั้นจะจ่ายออกนอกตารางไม่ได้ แต่นักโทษอีกชนิดหนึ่งใจยังรักดี คือพวกที่จะต้องติดไม่นาน พวกที่ใกล้จะถึงเวลาพ้นโทษชนิดนี้สั่งสอนได้ ถึงในพวกนี้แกก็เลือกจ่ายไปโดยลำพัง แต่คนที่เชื่อใจได้ว่าจะไม่หนี แกไม่มีวิชาอย่างไรที่เปลี่ยนอุปนิสัยของพวกมันได้ ฉันได้ฟังคำอธิบายของแกก็เข้าใจว่าความสามารถของแกอยู่ที่รู้จักคาดใจนักโทษเป็นสำคัญ ที่แกเป็นกำลังของเจ้าพระยาศรีวิชัย อยู่ในการสืบเรื่องโจรผู้ร้ายจากความรู้ของพวกนักโทษอย่างหนึ่ง กับปลอมผู้ร้ายให้รับเป็นสัจจะอย่างหนึ่ง ดูเหมือนแกจะมีนักโทษที่ฝึกหัดไว้สำหรับให้อยู่ปะปนกับพวกโจรผู้ร้ายที่แรกจับ คอยพูดจาเกลี้ยกล่อมให้รับเป็นสัตย์ ดังให้เห็นในคำที่โจรจันเล่า หลวงชัยอาญา เป็นทั้งพระธรรมรงค์และเป็นครูของพระธรรมรงค์ในเรือนจำอื่น ซึ่งฉันสั่งให้ส่งไปศึกษาจากมณฑลต่างๆ อยู่ในตำแหน่งจนแก่ชราจึงขอลาออก และได้เลื่อนเป็นพระพุทธเกษตานุรักษ์ ตำแหน่งเจ้ากรมรักษาพระปฐมเจดีย์จนถึงแก่กรรม ฉันได้ฟังคำอธิบายของโจรจันถึงกระบวนการโจรกรรมต่างๆ คิดเห็นว่า โจรกรรมเป็นของมีจริง คล้ายกับเป็นวิชาอย่างหนึ่ง มิใช่แต่สำหรับเรียกกันโดยโวหาร หากเป็นวิชาสำหรับทำความชั่ว สาธุชนไม่เอาใจใส่ที่จะรู้ จึงรู้กันแต่ในพวกโจร ว่าที่จริง ถ้าสาธุชนรู้ไว้บ้างก็จะเป็นประโยชน์ เช่น พนักงานปราบปรามโจรผู้ร้ายก็จะได้รู้เท่าทันโจร หรือเป็นคฤหบดีก็จะได้รู้จักป้องกันทรัพย์สมบัติของตน ตัวฉันมีโอกาสที่ได้พบกับศาสตราจารย์โจรกรรม น่าจะลองเขียนให้ความรู้เรื่องโจรกรรม เป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่ปราบโจรผู้ร้ายตามหัวเมืองตลอดจน พวกเจ้าทรัพย์คิดเป็นเช่นนั้น จึงเรียกโจรจันมาถามอีกครั้งหนึ่ง ถามครั้งนี้ฉันจะเอากระดาษดินสอจดคำอธิบาย และบอกโจรจันให้รู้ว่าฉันจะแต่งหนังสือเรื่องโจรกรรม ถ้าบอกให้ถี่ถ้วนดีจริง ฉันจะกราบบังคมทูลขอให้พ้นโทษเป็นบำเหน็จ แก่โจรจัน โจรจันจึงดี จึงชี้แจงให้ตามพระประสงค์ และให้สัญญาว่าถ้าพ้นโทษจะทิ้งความชั่วไม่เป็นโจรผู้ร้ายต่อไป จนตลอดชีวิต จึงเขียนเรื่องโจรกรรมเป็นอย่างพิสดารจนสำเร็จ แล้วให้พิมพ์เป็นเล่มสมุดเรียกชื่อว่าสนทนากับผู้ร้ายปล้น เมื่อปีพุทธศักราช 2446 แต่พอหนังสือนั้นปรากฏคนก็ชอบอ่านกันแพร่หลาย ถึงต้องพิมพ์ซ้ำหลายๆ ครั้ง เพราะยังไม่เคยมีใครรู้จักเรื่องโจรกรรมเช่นนี้ เหมือนอย่างพรรณนาในหนังสือเรื่องสนทนากับผู้ร้ายปล้นมาแต่ก่อน ส่วนตัวโจรจันนั้น ฉันก็กราบทูลขอพระราชทานโทษ ด้วยความดีความชอบที่ได้ชี้แจงกระบวนการโจรกรรม ให้เป็นประโยชน์แก่การปราบปรามโจรผู้ร้าย เมื่อได้รับพระราชทานโทษแล้ว โจรจันไม่ประสงค์จะกลับไปอยู่เมืองปทุม ขออยู่รับใช้สอยที่เมืองนครปฐมต่อไป เจ้าพระยาศรีวิชัยว่า พวกโจรปล้น เช่นนายจันยังถือสัตย์ ถ้ารับกลับใจแล้วพอไว้ใจได้ ไม่เหมือนพวกขโมยที่ล้วงลับตัดช่อย่องเบา ท่านเห็นฉันคุ้นเคยจนชอบนายจัน จะให้เป็นพนักงานเฝ้าเรือนบังกะโล ที่ฉันพัก ฉันก็ไม่รังเกียจนายจันในตำแหน่งทำงาน ก็ให้ครอบครัวตามไปอยู่ที่เมืองนครปฐม เมียไปตั้งร้านขายของมีลูกชายคนหนึ่ง เพิ่งรุ่นหนุ่ม เอาไปให้เจ้าพระยาศรีวิชัยฝึกหัดในราชการ แต่นั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขสืบมาทั้งครัวเรือน ในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังดำรงตำแหน่งพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราช โปรดเสด็จประพาสเมืองนครปฐมอยู่เนืองๆ เมื่อยังไม่ได้สร้างวังใหม่ เสด็จไปประทับที่เรือนบังกะโลของฉันเป็นนิจ ทรงทราบว่านายจันคนรักษาเรือนเคยเป็นโจร ตรัสเรียกไปถามไถ่ให้เล่าเรื่องโจรกรรมถวายจนทรงคุ้นเคย ถึงสมัยเมื่อเสวยราชแล้ว เสด็จออกไปเมืองนครปฐม พบนายจันก็ตรัสทักด้วยทรงพระกรุณา แม้พวกข้าราชการในราชสำนัก หรือที่ไปรับราชการณเมืองนครปฐม ก็รู้จักนายจันทุกคนไม่มีใครรังเกียจ ถ้าจะว่า ก็เป็นเหตุเพราะที่เคยเป็นโจรแล้วกลับใจได้ แม้เป็นพลเมืองสามัญไปรับจ้างเฝ้าเรือนบังกะโลก็เห็นจะไม่มีใครนำพานัก นายจันเป็นผู้เฝ้าเรือนบังกะโลมากว่า 20 ปี จนแก่ชราทำงานไม่ไหว จึงออกจากหน้าที่ เมื่อฉันเขียนนิทานนี้ได้ยินว่าโจรจันยังอยู่ที่เมืองนครปฐมอายุกว่า 80 ปีแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ